วูดูโวเวยพ่อของผู้หญิงที่สวยงามในโลก มาตรฐานของผู้หญิงที่สวยงามที่กำหนดโดยวูดูโวเวยมี 33 เงื่อนไขในมาตรฐานของผู้หญิงที่สวยงาม ผู้หญิงที่ตรงตามเงื่อนไขทั้งหมดเป็นผู้หญิงที่สวยงาม 1. ความสูงอยู่ระหว่าง 1.64 เมตร และ 1.70 เมตร 2. น้ำหนักอยู่ระหว่าง 50 กิโลกรัม และ 60 กิโลกรัม 3. ขนาดเต้านม อยู่ระหว่าง C และ E 4. มุมระหว่างหูและใบหน้า อยู่ระหว่าง 170 องศาและ 175 องศา 5. มุมระหว่างสองด้านของคาง อยู่ระหว่าง 100 องศาและ 115 องศา 6. บนใบหน้า ขนาดของไฝ อยู่ระหว่าง 0 มิลลิเมตรและ 0.5 มิลลิเมตร 7. ความกว้างของตา อยู่ระหว่าง 1 เซนติเมตรและ 1.1 เซนติเมตร 8. ไม่มีเส้นเว้า เหนือ 3 มิลลิเมตรที่ปลายบนของตา 9. ระยะทางจากปลายบนของตาถึงคิ้ว อยู่ระหว่าง 1 มิลลิเมตรและ 2 มิลลิเมตรใหญ่กว่า ความกว้างของตา 10. คิ้วเอียงขึ้นระหว่าง 5 องศาและ 10 องศา 11. ระยะห่างระหว่างสองตา อยู่ระหว่าง 3 มิลลิเมตรและ 6 มิลลิเมตรใหญ่กว่า ความยาวของตา 1 12. ความกว้างของจมูกอยู่ระหว่าง 3 มิลลิเมตรและ 6 มิลลิเมตรใหญ่กว่า ความยาวของตา 1 13. ความกว้างของปากอยู่ระหว่าง 0 มิลลิเมตรและ 5 มิลลิเมตรเล็กกว่า ระยะห่างระหว่างสองม่านตา 14. ความหนาของริมฝีปากล่าง อยู่ระหว่าง 0 มิลลิเมตรและ 1 มิลลิเมตรใหญ่กว่า ความกว้างของตา 15. ริมฝีปากบนอยู่ระหว่าง 1 มิลลิเมตรและ 3 มิลลิเมตรบางกว่าริมฝีปากล่าง 16. ระยะทางแนวตั้งระหว่างปลายล่างของจมูกและปลายบนของริมฝีปากบน อยู่ระหว่าง 1 มิลลิเมตรและ 2 มิลลิเมตรใหญ่กว่า ความหนาของริมฝีปากล่าง 17. ระยะทางจากปลายล่างของริมฝีปากล่างถึงปลายล่างของคาง อยู่ระหว่าง 2 มิลลิเมตรและ 5 มิลลิเมตรเล็กกว่า ระยะทางจากปลายล่างของริมฝีปากล่างถึงปลายล่างของจมูก 18. ระยะทางแนวตั้งระหว่างปลายล่างของตาและปลายล่างของจมูกอยู่ระหว่าง 0 มิลลิเมตรและ 5 มิลลิเมตรเล็กกว่า ระยะทางแนวตั้งระหว่างปลายบนของริมฝีปากบนและปลายล่างของคาง 19 ระยะทางแนวตั้งระหว่างปลายบนของเส้นผมและปลายบนของคิ้ว อยู่ระหว่าง 0 มิลลิเมตรและ 5 มิลลิเมตรเล็กกว่า ระยะทางแนวตั้งระหว่างปลายบนของตาและปลายล่างของจมูก 20 หน้าผากเอียงไปข้างหลังระหว่าง 15 องศาและ 20 องศา 21 ตาอยู่ระหว่าง 6 มิลลิเมตรและ 1.2 เซนติเมตรข้างหลังหน้าผาก 22 จุดตัดของเส้นแนวนอนที่ปลายบนของตาและจมูกอยู่ระหว่าง 0 มิลลิเมตรและ 2 มิลลิเมตรข้างหลังหน้าผาก 23 จุดตัดของเส้นแนวนอนที่ปลายล่างของตาและจมูกอยู่ระหว่าง 2 มิลลิเมตรและ 4 มิลลิเมตรข้างหน้าหน้าผาก 24 คางยื่นออกมาไปข้างหน้าระหว่าง 1 มิลลิเมตรและ 2 มิลลิเมตร 25 คางอยู่ระหว่าง 0 มิลลิเมตรและ 2 มิลลิเมตรข้างหลังหน้าผาก 26 ริมฝีปากกลางอยู่ระหว่าง 4 มิลลิเมตรและ 6 มิลลิเมตรข้างหน้าคาง 27 ริมฝีปากบนอยู่ระหว่าง 2 มิลลิเมตรและ 4 มิลลิเมตรข้างหน้าริมฝีปากกลาง 28 ปากเอียงไปข้างหน้าระหว่าง 10 องศาและ 15 องศา 29 มุมระหว่างจมูกและปากอยู่ระหว่าง 90 องศาและ 95 องศา 30 จมูกอยู่ระหว่าง 1.3 เซนติเมตรและ 1.6 เซนติเมตรข้างหน้าปาก 31 เมื่อหัวเราะ ส่วนที่สัมผัสไม่มีเหงือกเหนือปลายบนของฟัน 32 เมื่อหัวเราะ ระยะห่างระหว่างฟันที่สัมผัสอยู่ระหว่าง 0 มิลลิเมตรและ 0.5 มิลลิเมตร 33 เมื่อหัวเราะ ฟันที่สัมผัสถูกจัดเรียงอย่างเรียบร้อย